Opta ชี้ชัด อาร์เซน่อลโอกาสแชมป์พุ่ง เชลซีแซงลิเวอร์พูลขึ้นเต็งสาม ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของ Opta อัปเดตการทำนายแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังผ่าน matchday ที่ สิบสอง ครับ ซึ่งสัปดาห์นี้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงอย่างสำคัญ โดยอาร์เซน่อลยังครองเต็งหนึ่งครับ พร้อมเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการลุ้นแชมป์หลังเปิดบ้านถล่มสเปอร์ย่อยยับ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบเก้า คะแนน ทิ้งเชลซีอันดับสอง หก คะแนน ขณะที่ซิตี้พลาดท่าแพ้นิวคาสเซิลส่วนลิเวอร์พูลยังไม่ฟื้นครับ แพ้ฟอเรสต์คาบ้าน ศูนย์ ประตูต่อ สาม ทำให้ถูกดันลงไปเป็นเต็งสี่ โดยตัวเลขจาก Opta ระบุว่า อาร์เซน่อลครับ เพิ่มโอกาสคว้าแชมป์เป็น เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ จากเดิม หกสิบสามจุดหกศูนย์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงเป็นเต็งสองครับ แต่โอกาสลดฮวบเลยครับ จาก ยี่สิบสองจุดเก้าสี่ เป็น สิบสี่จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนเชลซีครับ ฟอร์มแรงขึ้นหลังจากชนะเบอร์ลี่ ขยับขึ้นเป็นเต็งสามที่ สามจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ส่วนลิเวอร์พูลครับหล่นเป็นเต็งสี่โอกาสเหลือเพียง สองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยแอสตันวิลล่า หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คริสตัลพาเลซ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ภาพรวมยังชี้ชัดครับว่าอาร์เซน่อลยังเป็นเต็งหนึ่งในขณะที่เชลซีพังงาดขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงรายใหม่ ส่วนซิตี้และลิเวอร์พูลต่างก็ฟอร์มแกว่งจนเปอร์เซ็นต์ลุ้นแชมป์ลดลงแบบเห็นได้ชัดเจนในสัปดาห์นี้